สวัสดีเช้าวันนี้ก็เป็น อีกวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งนะครับที่ แสงแดดสาดส่อง พอสมควรทีเดียวนะครับมีเมฆมาก วันนี้ก็จะมาดูสวนนะครับ ในส่วนสวนนี้ผมก็ดูจากอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเขาบอกมีการอาบป่า การอาบป่านั่นก็คือว่าไปเดินในป่าแล้วก็จะได้สารอโรมาที่พืช รับมาแล้วก็ผลิตแล้วก็ให้เป็นน้ำสารหอมระเหย เราก็จะสัมผัสและก็เป็นพลังงาน ที่เราจะได้รับ ผมเองเนี่ยไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์ นะครับแต่เป็นนักวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์โดยตรงก็ได้เห็นแล้วก็นำสิ่งที่พบเห็นความรู้บางส่วนมาประมวลเพื่อ อธิบายในวันนี้ ถ้าหากนักพฤกษศาสตร์เห็นแล้วว่ามีสิ่งใด ไม่ถูกต้องก็ยินดี รับคำแนะนำนะครับ ในสวนเล็กๆอันนี้เนี่ยผมก็จะต้องการปลูกให้มันเป็นเหมือนกับป่าเหมือนกันนะครับมีต้นไม้ใหญ่มะม่วง 12 ต้นขนุนอีก 3 ต้นนะครับถ้ามัน โตเต็มที่เนี่ยพุ่มของมันจะชนกัน นะครับ จะชนกัน เพื่อที่จะได้เหมือนกับเป็น ป่าหรือมีสวนไอ้พุ่มที่ชนกันนั้นก็จะเหมือนกับเป็นเต็นท์ แต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นั่นก็คือ พลังงานที่เราอาจจะได้รับจากพืช ตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้พืชก็ดูดน้ำและสารอาหาร ขึ้นไปสะสมที่ใบ นะครับ ของมัน พอมีแสงแดดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเกิดการสังเคราะห์แสง สร้างเป็น แป้งและน้ำตาลเอาอย่างนี้ละกันแต่ความจริงแล้วมันเกิดเป็นสาร อื่นๆอีกมากมายเป็นอโรมาเป็นกลิ่นเป็นน้ำมันหอมระเหย ที่อาจจะผลิตออกมา พืชเนี่ยจะสังเคราะห์แสงโดยใช้พลังงานกระตุ้นจากแสงอาทิตย์ ก็เป็นพลังงานกระตุ้นจาก แสงที่ตามมองเห็นเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากแสงที่มามองเห็นก็อยู่ที่ความยาวคลื่น 400 ถึง 700 นาโนเมตร 400 ก็จะอยู่ที่ สีม่วง 700 นาโนเมตรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสีแดงตามสเปกตรัมของ แสงสีรุ้งนะฮะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเหล่านั้น แต่พืชเนี่ยจะใช้แสงในช่วงความยาวคลื่นประมาณสีเหลือง ต่อกับเขียวประมาณนั้นนะฮะเหลืองเขียวของเป็นส่วนใหญ่ นะครับเป็นส่วนใหญ่เพื่อใช้ในเป็นพลังงานกระตุ้นทำให้เกิดปฏิกิริยาสังเคราะห์แสงผลิตสารเคมีมีแป้งและน้ำตาลเป็นต้นเนี่ยนะครับ แล้วขณะที่หลังจากเกิดปฏิกิริยาแล้วเนี่ยพลังงานกระตุ้นเพื่อกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาพอเกิดปฏิกิริยาลงมาเนี่ยพลังงานมันจะต้องถูกคลายออกมา ในรูปของคลื่นเหมือนกันคือแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะฉะนั้นในการที่เราเดินในสวนหรือที่เรียกว่าอาบป่าหรืออาบสวนเนี่ย เราก็จะได้รับพลังงานส่วนนั้น และได้สาร หอมระเหยที่มัน พืชผลิตออกมา สารหอมระเหยอย่างเช่นในดอกไม้บางกลิ่นก็มีกลิ่นนะครับมีกลิ่นเฉพาะตัว ของมันเป็นต้น สำหรับตรงนี้ก็ทำเป็นซุ้มของต้น เขาเรียก ต้นอะไรนะ มะตูมแขกนะครับหรือมะตูมอินโดหรืออะไรเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าใบ ยอดของมันเนี่ยพอเด็ดปุ๊บ จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันทันทีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในการนั่งอยู่ใต้ซุ้มของต้น มะตูมแขกเนี่ย ก็เหมือนหนึ่งว่าเราก็จะได้รับ สารที่พืชเกิดการสังเคราะห์แสงในตอนเช้าวันนี้ ในตอนเช้าวันนี้ เพราะว่าพืชเนี่ยก็จะดูดน้ำและอาหารในตอนกลางคืน ที่ผมพูดเช่นนี้เนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ อันหนึ่งนะครับอันหนึ่งที่ผมได้มาตอนที่ทำระบบเตือนภัยช้างป่าเข้าไปในป่า ที่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับมันเป็นป่า อยู่ ข้างกับอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ ผมเดินเข้าไปในป่าเนี่ยบางทีผ่าน ลำธาร เล็กๆนะครับ 6-7 ลำธารเนี่ยผ่านไปนะครับ แต่มันไม่ใช่มีลำธาร 6-7 แต่บางทีมันก็เป็นลำธารที่อ้อมไปอ้อมมาเวลาเราไปปุ๊บมันก็จะผ่านอาจจะเป็นลำธารเดิม มันก็จะมีน้ำไหลจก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  แต่พอพบค่ำ นะครับพบค่ำปรากฏว่า น้ำลำธารเหล่านั้นที่ไหลจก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 ในป่านั้นจะหยุด ไม่มีน้ำ นะครับน้ำแห้งไปผมก็พูดกับพรานเอ๊ะมันเกิดอะไรเขาบอกก็เป็นเช่นนี้นั่นแหละ ว่าพอกลางคืนปุ๊บเนี่ย น้ำที่จะซึมมาจากดินลงมาเป็นลำธารเนี่ยมันจะถูกพืชเนี่ยดูดน้ำเอาไว้ นะครับดูดน้ำเอาไว้ดูดน้ำขึ้นไปนะครับไว้มันก็เลยไม่มีน้ำมาไหล ลงตามลำธารนั้น นะครับลงลำธารนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอ้นั่นแสดงว่าตอนกลางคืนเนี่ยพืชเนี่ยมันดูดน้ำและสารอาหารเข้าไปเก็บไว้ที่ เนื้อเยื่อในลำต้นในใบของมัน นะครับในใบของมันมันจึงดูดน้ำน้ำจึงแห้งไม่มี เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้หลักการนี้มาพอเย็นปุ๊บก็รดน้ำต้นรดน้ำ นะครับแล้วปุ๋ยอะไรเนี่ยปุ๋ยหมักธรรมชาติเนี่ยนะ ใส่ลงไปเพราะว่าเมื่อดูตอนกลางคืนพืชก็จะได้ ดูดน้ำและสารอาหารที่เรารดไว้เมื่อตอนเย็นนี้ขึ้นไปที่ใบ พอช่วงเช้า แสงแดดมาถึง พืชก็จะได้ใช้แสงแดดเป็นพลังงานกระตุ้นเพื่อให้เปิดปฏิกิริยาสังเคราะห์แสงทำให้ธาตุอาหารที่พืชดูดซึมเข้าไปนั้น กลายเป็นสารใหม่ ขึ้นมาโดยมีแป้งและน้ำตาลเป็นหลักนอกจากนี้ก็จะผลิตสารที่เป็นอโรมาเป็นสารอื่นๆในการเกิดปฏิกิริยานั้นเมื่อได้รับการพลังงานกระตุ้นเกิดปฏิกิริยาแล้ว เวลามันได้สารใหม่มันจะคายพลังงานออกมาส่วนเกินออกมา พลังงานนั้นก็จะคายออกมาในบริเวณ ที่เป็นต้นไม้นะเพราะฉะนั้นเราเดินเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้รับพลังงานเหล่านั้น โดยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาที่ตาเรามองไม่เห็น นะครับมองไม่เห็นเพราะวันดูดกลืนแสงในช่วงสีเหลืองเนี่ยก็จะประมาณ 400-500 นาโนเมตรนาโนเมตรนี่เป็นความยาวนะหน่วยความยาว ถ้าเราเอาไม้เมตรที่มีความยาว1เมตรมาเนี่ยแล้วหั่นเป็นพันล้านส่วน แต่ละส่วนเนี่ยคือความยาว1นาโนเมตรนะครับอันนี้พอให้เข้าใจ นะครับคือพันล้านส่วนของ1เมตรเอาไม้เมตรมาแบ่งเป็นพันล้านส่วน ความยาวคลื่นประมาณ 500-600 นาโนเมตร คลื่นแสงที่ตาเรามองเห็นที่เรียกว่า visible light นั่นเนี่ยมันจะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ประมาณ400ถึง700นาโนเมตรนะครับ400ก็คือประมาณสีม่วง700ก็ประมาณสีแดงม่วงคำน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงประมาณนั้น เพราะฉะนั้นในการอาบ ป่านั้นหรืออาบสวนใต้ต้นสวนนั้น เราก็จะได้พลังงานส่วนเกินที่พืชคายออกมา รวมทั้งสารอโรมาที่พืชเกิดการสังเคราะห์แสงแล้วได้สารมากมายไม่ใช่แป้งกับน้ำตาลเท่านั้น สิ่งที่บ่งบอกได้ก็คือจากดอกไม้เห็นไหมฮะดอกไม้ก็ให้อโรมากลิ่นออกมาเฉพาะ อย่างเช่นอันนี้ราชาวดีนะครับอันนี้ก็เป็นสายหยุดนะครับอันนี้ก็เป็นกระดังงาเห็นไหมฮะกระดังงาเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งกลิ่นหอมออกมานั่นแสดงว่าพืชที่เกิดปฏิกิริยาสังเคราะห์แสงได้สารใหม่มันก็จะมีสารอโรมาหรือน้ำมันหอมระเหยเนี่ยออกมาด้วยเพราะฉะนั้นในการเราเดินในป่าหรือในสวนเนี่ย นะครับ เราก็จะได้รับสิ่งนั้นพร้อมๆกับพลังงานที่พืชคายออกมาหลังจากดูดคลื่นแสงไปทำปฏิกิริยาแล้วมันก็จะทำให้เกิดสารตรงนี้ คายพลังงานเราก็จะได้รับพลังงานอันนั้น โดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นในการอาบป่า หรืออาบสวนนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าเราได้ไปรับพลังงานจากธรรมชาติพลังงานจากจักรวาลที่สอดส่องมาจากดวงอาทิตย์ พืชก็สะสมเกิดปฏิกิริยาแล้วได้สาร กับพลังงานที่คายออกมา เพราะฉะนั้นในการเราเดินในสวนหรือเดินในป่า เราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้น วันนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวหน่อยหนึ่งนะครับประมาณ10 กว่านาที ก็หวังว่าเพื่อนพ้องน้องพี่คงจะได้รับประโยชน์นะครับ ด้วยตัว เองนั้นเนี่ยไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์แต่นักวิจัยทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็เอาความรู้ ประสบการณ์ที่ได้เห็นมาเชื่อมโยงอธิบาย ประมาณนี้ สวัสดี